มาแต่ เพราะว่าคอยอยากหนีออกจากเมืองนี่นะคอยอยากไปเข้าเมืองซนนะถ้าเจ้ามักคอยเลย เฮาพัวอะไรเมียนี่นะเดี๋ยวนี้นะ
เดี๋ยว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 
บ่ คอยเว้าคอยจากัน
ผัดคอยน่ะปากดังไม่มีคอยบ่ลงมือดอกไม่ว่าสิแนวใดคอยบ่ลงมือดอก
บ่ไอ้เทิดไอ้เทิดไอ้เทิดน่ะไปอยู่พุ่นก่อนก็ได้ไปแล้วเราจะไปถามเจ้าต่างหากอ่ะถามคนน่ะนะ
มัน มัน
แม่นำคนน่ะเหตุผลกันมันแบบนี้มันคุยนั่งนำกันบ่ได้ดอก
แล้ว ยังคุยบ่ได้เนาะ
แม่ เทิดไปนั่งอยู่พุ่น
แล้วถามเหตุผลเล่าหน่อยได้เราจะไปอย่างเมื่อน้ำคอยบันนี้คอยหับประกันมืดนะได้บันนี้เคลมอย่าลากเล่านะอย่าไปลากของเขาอยู่น้ำคอยนะเมื่ออยู่น้ำคอยอยู่พุ่นนะบ่มี
อืม
อ่ามานั่งอยู่นี่ก่อน
ดินดอนทุกข์คือกันคอยก็ได้
ไปไป
เอานั่งหันก็ได้ตั้งกล้องใส่เลย
นั่งอยู่ อ่านั่งจับดิ
แม่น
อ่ะ
อ่ะ
คอยก็ทุกข์คือกันอยู่พุ่นก็ได้มันแม่นบ่คอยบ่ได้ทุกข์หากว่าเออเจ้านะเสียงดังคอยก็คันผิดคอยก็ยอมหับนี่คอยคนดังอะโลคอยแบบนี้
ก็แม่นอยู
คอยให้บ่ให้ก็แบบนี้
่ อย่าพาวอย่า
อะโลของ
เพื่อนเอื้อยใบ ที่ว่าลูกตายพี่น้องเอ้ย ถึกไล่นี่แต่ว่ามาฮอดก็เสียงเถียงกันก็ถึกอยู่
ฟาดไปเลยยายจุ
คอยก็ต้องคิดก่อนคอยจังว่าวคอยก็กินข้าวข้าวมันคอยคู่มือว่ามันผิดแล้วมันถือคอยคิดก่อนคอยจังว่าว
นั่นเลย
นี่ถามพวกเฮียนนี่เขาเฮียนจบนี่เขามาทายเขานี่ ว่ามันผิดบ่สิ่งที่ว่ามาออกมาแต่มึงเศร้านี่ฮอดนี่
ยายจูบไป
มึงเข้าใจบ่
ก่อนแล้วพี่เถอะจุดกัน เอาไว้ก่อน
แล้วให้เขาถามเลยเขาจะถามเขามันผิดบ่ สิ่งที่เจ้าไปอยากเมื่อน้ำคอยนะมันเป็นอะไรเรื่องราวนะ
เป็นจั่งใดเรื่องราวคือว่าเดือดให้กันแท้ใน
แล้วเจ้าเลย
มัน
ใช้คือว่าบอกว่าให้คอยคุยกันจะดี
ให้คอยคุยเมื่อคอยคุยแล้วมีแต่เราอยากอ้าวทิมให้เงินก็ยังเรือสี่ห้าแสนน่ะ ที่เรือโตที่เจ้าให้คอยไปหงหมอน่ะ ทิมให้อ้าวจะเอาเมดนี่ยกให้เมดนะที่เจ้าจากเจ้าเมื่อคนเดียวเจ้าหรอวะ
อืม มาเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าฟังฟังกันก่อนฟัง
เออ
ค่อยเว้าก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กันก่อน
แล้วอย่าใช้กำลังคอยว่าบ่ให้ใครลงมือไม่ว่าสิเทียงกันเอาได้ก็ได้
พอหยุดหยุดหยุด หยุดหยุดโอ้ย
ค่อยเว้าก่อน
นั่นคอยเว่าคอยจา
เอออัดคลิปโลดบ่ได้ย่าน เออบ่บ่ได้ย่านเสีย
อย่าให้กันอย่าให้กัน
บ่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 ค่อยเว้าเอาตามเหตุเอาตามเหตุตามผล
กันเนาะ คอยก็ไม่ได้โทษที่เจ้าดอก
ยังว่าจะไปตัดไม้บ่
เอาเชจังไม่บ่นี่
ซื้อจังไม่และเงินที่เรือไปหงหมอแล้ว
ชื่อเราเราซื้อ เราซื้อมือนั่นแหละ ยังนะว่าเนี่ย
แล้วผู้ได้ผิดผู้ได้ทึกนี่ให้สิเจ้าตัดสินแน่สิเจ้าผู้เฮียนน่ะ
ยังบ่ทัน ฮู้เรื่องราวข่อยเดี๋ยวนี้นะก็สิบ่
แมนคอยสิพาเราเล่าออกมานั่งนี้เล่าเรื่องเล่าเฮาที่เกิดขึ้นมาแต่ เพราะว่าคอยอยากหนีออกจากเมืองนี่นะคอยอยากไปเข้าเมืองซนนะถ้าเจ้ามักคอยเลย เฮาพัวอะไรเมียนี่นะเดี๋ยวนี้นะ
เดี๋ยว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 
บ่ คอยเว่าคอยจากัน
ผัดคอยน่ะปากดังไม่มีคอยบ่ลงมือดอกไม่ว่าสิแนวใดคอยบ่ลงมือดอก
บ่ไอ้เทิดไอ้เทิดไอ้เทิดน่ะไปอยู่พุ่นก่อนก็ได้ไปแล้วเราจะไปถามเจ้าต่างหากอ่ะถามคนน่ะนะ
มัน มัน
แม่นำคนน่ะเหตุผลกันมันแบบนี้มันคุยนั่งนำกันบ่ได้ดอก
แล้ว ยังคุยบ่ได้เนาะ
แม่ เทิดไปนั่งอยู่พุ่น
แล้วถามเหตุผลเล่านะได้เราจะไปอย่างเมื่อน้ำคอยบันนี้คอยหับประกันมืดนะได้บันนี้เคลมอย่าลากเล่านะอย่าไปลากของเขาอยู่น้ำคอยนะเมื่ออยู่น้ำคอยอยู่พุ่นนะบ่มี
อืม
อ่ามานั่งอยู่นี่ก่อน
ดินดอนทุกคือกันคอยก็ได้
ไปไป
เอานั่งหันก็ได้ตั้งกล้องใส่เลย
นั่งอยู่ อ่านั่งจุบดิ
แม่
อ่ะ
คอยก็ทุกข์คือกันอยู่พุ่นก็ได้มันแม่นบ่คอยบ่ได้ทุกข์หากว่าเออเจ้านะเสียงดังคอยก็คันผิดคอยก็ยอมหับนี่คอยคนดังอะโลคอยแบบนี้
ก็แม่นอยู
คอยให้บ่ให้ก็แบบนี้
่ อย่าพาวอย่าพาวข่อยอยากรู้เหตุผลซะ
อะโลของคอยนะ
อืม
ก่อนได้เดี๋ยวนี้เป็น
แม่น
เดี๋ยวนี้นะ จะฮู้จะจะฮู้เรื่องแบบใดเดี๋ยวนี้
มันเป็นอะไรคือว่าให้กันแท้เข้ามาแล้วเสียงดังยังบ่ทันรู้เหตุผลหยังก็ให้โวยวายแท้
บ่อันสุคอยโทรมื้อเช้านี่ถึกหรือคอยโทรมื้อเช้านี่ถึกหรือบ่ถึกอันเบอร์โทรที่เขาเจ้าจดให้นะ
ข่อยโทรมาแล้วบ่คือบ่มีคือบ่ติดบ่หยังเนาะ
แม่นคอยปิดเครื่องเดี๋ยวนี้นะซักแบตไว้โทรศัพท์อยู่น้องคอยพี่เครื่องดีคอยืโทรมื้อเช้านี่หากคอยเบิ่งตัวเลขที่คอยโทรเมื่อคืนนี่สุคอยโทรเมื่อคืนนี่นะกับโทรมื้อเช้านี่ก็คือกันที่โทรเมื่อคืนนี่เขากดไว้ในเครื่องนะหากเขาเจ้าว่าบ่แม่นนะ
อ ม อืม
หากแบบได้นี่เรื่องราวสาเหตุของมันเขาว่าแม่นบ่พวกมาถ่ายรูปสวยเฮ้อบ่แม่นมืดซองเครื่องคอยโทรโทรผู้นั้นก็เฮ้อบ่แม่นนะเขาว่าแล้ววันนี้นี่คอยนี่
อืม
ปัญหาของคอยนี่พวกคอยนี่เข้าใจผิดไว้เจ้าสิละล่องนี่นั่งกับเขาเกี่ยวยังกับเขาพวกคอยเว้าได้ เลยต้องเกี่ยวเนาะแม่ละว่าสิเจ้าไปคือเจ้าเว้านะคอยไปมื้อนั้นมื้อนั้นเทิงสิเจ้ามา
แม่นแม่นแม่น
ตามหาแล้วก็ยังโทษเฮานี่
โดย
อืม เลยคอยนี่ว่าแบบนี้คอยบ่ได้ต้อง
แบบนี้เอ้าเอ้า
ถามใครยังยังบ่ทันสุด คอยนี่ว่าแบบนี้ คอยนี่เพราะว่ากระเทินมาเข้าที่ซวยเลื่อนมาสิ่งที่เขาได้มาเขาก็ได้มาแล้ว สิ่งที่เขายังบ่ทันให้เขายังบ่ทันให้นี่สมมุติว่านะ
โดย
และบัดนี้นะพวกคนนี่สิพาไปแบบเงียบๆคันว่าอยากไปนะ บ่ได้ให้บอกสิเจ้านี่นะคอยนี่อยากเลือดร้อนนี่เลือดร้อนย้อนยังเพราะว่า ดังนี่เลือดร้อนย้อนว่าอยากโทรบอกสิเจ้าให้เจ้าของเบอร์นะยอมหาบอกแม่นอยากให้อยากซวยหรือบ่อยากซวย กะแล้วไปคอยอยากแค่ว่าอยากบอกว่าคอยอยากหนีจากบ้านนี่
อืมบ่ง่ายๆว่าเจ้าอยากโทรหาชุมพอย
แล้วผัว
แล้ว
แม่น
เจ้านะ
ว่าสิหนีไป
แม่นหากสิเจ้าสิให้อิงตามที่คิดเห็นใจให้ก็เอาไม่ให้ก็แล้ว
อืม
แต่ว่าผัวเจ้าน่ะบ่ให้บอกในค่อย
ไม่ให้บอก
เราอยากไปแบบเงียบ
ให้พังเล่าให้พังเล่าเล่าน่ะเมื่อยบอกเมื่อยนั่นเลยคอยโทรมื้อเช้านี้เราก็บ่ได้ยินทางอ้ายเอ้ยน้องของคอยนั้นฮอดแล้วคอยโทรสว่าอ้ายเอ้ยน้องในบ้านนั้นในบ้านก็ฮอดแล้วคอยโทรบอกหมดแล้ว อยู่บ้านน่ะเบอร์โทรคอยก็เอาแล้ว
บัดนี้บัดนี้น่ะเจ้าสิไปอยู่ไสซะบัด
สิมาอยู่บ้านหากดินดอนตอนหญ้าคอยก็บ่มีคือคอยว่าแหละทุกหญ้าคือเล่าคือกัน
อืม
สองกันสองพายหักในบ้านน่ะบ่ทิมคอยดอก เขาหักสิมีดอกมองเขาให้อยู่เขาบ่ไล่นี้คือเราแม่พ่อแม่เราไล่นี้ คันว่าสิอยู่น้ำพัวก็คอยเมื่อยเลยคันว่าพัวมักพัวต้องไปน้ำคอย ไม่ละวะ
ข้อยบ่เข้าใจนำแล้วเจ้าให้กันเรื่องใดกระดักกระดอแท้เดี๋ยวนี้หั้นนะเนาะ
เนาะ
คอยให้เพราะว่าผัวคอยนี่บ่เมื่อนำคอยในมีแต่ว่าอีหยังคอยเว้าผิด
เจ้าชวนผัวเมื่อแต่ผัวบ่เมื่อนำ
แม่น แม่น
ก็เลยอันนั้นเพิ่นบอกง่ายๆว่าเพิ่นให้ออกแต่นี้บัดนี้น่ะผู้นี้น่ะชวนเมื่อบ้าน
แม่น
แต่ผัวบ่อยากเมื่อผัวอยากอยู่แถวนี้
แม่น อยากอยู่แถวนี้นะคอยบ่อยู่แล้วเพราะว่าจังหน่อยได้ยินอีกแม่นเนาะว่าเขายังให้อยู่อยู่ในบ้านนี่ฮักพ่อแม่เขานั้นไล่นี้แหละเช้าค่ำเช้าค่ำนี่ไล่นี้ มื้อเช้านี่ก็ไปบอก ขณะนี้ไล่นี้ได้เล่ากับใครอยู่ดอกนี่ไล่นี้ทั้งคอยพร้อม ด่าคอยพร้อมมาแม่นแม่มาแม่นพ่อมึงได้นี่นะ
และทางในบ้านการจัดตั้งเพิ่นได้เห็นดีเห็นงามอยู่บ่สาไลนี้ก็ได้
บ่มักนิสัยคอยก่อน จัก มื้อเช้านี่การจักตั้งกับเห็นมีแต่แม่เรามาด่าเช้าค่ำมาไล่เช้าค่ำนะสวัสดี บ่มักนิสัยของคอยนี่ก็ไม่ได้เฮ็ดผิดเรา เดี๋ยวได้จังว่าบ่มักก็ไม่ได้ไปเฮ็ดโทษไม่ได้ไปหลักของบ้านของเมืองให้เราเสียหาย แล้วได้จังว่าบ่มัก เอ้าคอยถามแน่
แล้วผัวเจ้าว่าแนวใดซะ
ผัวคอยนี่คอยเว้าทีคือคอยเว้าออกมาแหละคันว่าสิบอกสิเจ้าว่าอย่างนี้กะ ว่าผิด สิเลือดร้อนพี่สังอันนี้มีแต่เจ้าก็พลอยคันว่ายังมีแต่คอยว่าผิดเอ้าเจ้าเมื่อคนเดียวโลดเจ้าเมื่อคนเดียวโลดเอาเมื่อโลดนะไม่อยากบอกสิเจ้านะความหมายผัวคอยนะ แต่มื้อเช้านี่ว่าสิไปหารถเออเฮ้ยเมื่อมื้อเช้านี่ตกลงว่าเมื่อ
บาสิเมื่อ
แล้วเราก็เลาะบ้านวันนี้ไปหารถว่าสิค้นเครื่องคองนี่ให้เขาเจ้าเมื่อส่ง
บาสิเมื่อแล้วบาสิเมื่อแล้วมื้อเช้า
แล้วสิเมื่อแล้วเลาะบ้านไปหารถนี่สิค้นเครื่องคองนี่สิบ่อยากขี่รถโดยสารนะให้เขาเจ้าคนในบ้านนี่ไปส่งนะนะ เอาหมดเลย
ไปส่งฮอดบ้านเจ้าพุ
ฮอดบ้านคอยพูดนั่นเราไปค้นคว้ารถว่าเฮ้ยคอยสิไปหารถเด้อพันมาถ้าพูดเบาเบาคือคอยเบานี่
อืม
ว่ารถกับบ่มีนะบ่มีรถนะภายในรถภายในมันไปถามมื้อเช้านี่แล้วคอยสิบันแต่ว่ามันไปหารถแท้ถ้าว่ามันจริงจังกับคอยแท้รถผู้ใดแน่มันไปเว้าแล้วคอยสิไปถามเจ้าของรถเห็นบ่เราไปเว้าอะไรบ่ นานได้ความหมายของคอยนี่คอยสนใจกับเราเด้นี่
เออ
ว่าคอยหาเรื่องกับแม่น เราบ่พอใจแล้วได้แล้วให้เจ้าถามเอิ้นมาเรานะ
บ่ได้สิถามแต่เราต่างหากดอกบ่ถามกับเจ้ามันจักหน่อยสิ
ตีกันเนาะ
ผิดกันตีกัน
บ่อันคอยก็สิลงอีกบัดนี้
บ่ดอก
ให้เจ้าถามเขาอีกหมดคอยนะเรื่องของคอยนะเพราะว่าเราไปเลาะบ้านว่าสิไปหารถตะมิดนะมื้อเช้านี่นะว่าสิเมื่อนำกันเนาะ เพราะว่าไปหารถแล้วบ่มีรถแล้วว่าเพิ่นว่าเว้าจังไสแนวใดก็คอยผิดเว้าแนวใดก็คอยผิด
ไปเอารถถีบให้จะมานี่
รถที่นี่นะ รถที่คอยนี่แหละเจ้าซื้อให้คือกันแต่ดนๆแต่ยังเป็นผู้สาวยังบ่ทันเอากับเรากำลังเอามา
เอ่อ อึ้งข้อยเนาะ
เนาะมาโดยเห็นเถียงกัน
มาแล้วเห็นเสียง
คือว่าวานนี่คือว่าบอกให้
ดังครับบ้าน
อันนั่นแหละ
เที่ยงก็คือว่าอะไรคือเราออกมานั่นแหละเพราะว่านั่น ว่าเมียบ่พังนี่เดี๋ยวนี้นะเราว่านะคอยนะบ่พังเล่าและคอยพิษนี่
บ่พังเรื่อง
บ่อยากเมื่อนำคอยนี่
บ่พังเรื่องใดสาเหตุนะ
เรื่องนั้นสาเหตุคอยอยากโทรหาสิเจ้านี่แหละบ่ปรึกษาเราก่อนว่าคอยพิษ
เอ่
แล้วสิเจ้านี่บ่ได้ว่าได้ว่าคอยพิษนี่คอยพิษบอกคอยว่าออกมานี่
อ แล้วทำอิฐน่ะไผเป็นคนขอความช่วยเหลือซะ
กะสิเจ้า
ฮะ
กะตามิดนะ
แม่น
เป็นคนโทรหาสิเจ้าบ่ แม่อันนั้นเด้ แม่ใส่ไม้นะ
แม่น้องสายไหม
แม่น
เจ้าบ่บอกให้โทร
บ่
หรือว่าเราเฮ็ดคิดเห็นเป็นอิตนเอง
แม่น
เขาตนเองย้อนว่า
เขาเห็นอันคนน้อยเจ็บนะ
อ่าเด็กน้อย
เอ่
อ่าเขาที่
แม่นอีตัวเด็กน้อย
อ
ว่าโทรขอความช่วยเหลือน่ะ
แต่ว่าคันถ้าเจ้าที่บ่อยากบอกก็ถ้าเจ้าบ่ต้องอันให้ถ้าค่อยช่วยเหลือแต่แรกเนาะ
แม่น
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 ยังถูก
แม่นหาสุกอยนี่ก็พร้อม เราว่ามีคนอยากช่วยเหลือสุกอยก็บ่ได้ขอได้แต่มิดได้เล่าได้ไปบอกว่าเออคอยมีอยู่ทางวิธีแก้ไขแล้วว่ะ
อืม
นั่นแหละคันสมมุติว่าเจ้าบ่เห็นดีในการช่วยเหลือเจ้าก็บ่ต้องให้ช่วยแต่แรกๆพอ ในเมื่อถ้าเฮามาช่วยแล้วผัดอยากไปโดยที่บ่บอกบ่ข่าวกันนี่มันพวกเฮาก็บ่จักทางไปทางมาแล้วเนาะ
เออคอยน่ะเห็นดีหมด
แม่นจักหน่อยสิว่าไปใช้ไปใช้บัดคือ
แม่น
คือเมื่อวานนี่นะเนาะตามหาไปทั่ว
แม่น เออ
แม่น
ทีปเนาะยันว่าบ่มีบนพักบนเช้า
เออคอยอันนั้นเคยเว้านะ
หรือว่าเจ้าบ่พอใจในการมาถ่ายเจ้าก็บอกว่าบ่ต้องถ่ายถ้าข้อยก็บ่ได้ถ่าย
เนาะแม่น
เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับเจ้า
หากคอยพอใจหมดนี่คอยบ่ได้โทษสิเจ้าได้นี่เป็นละหักคอยบ่ได้ขอให้สิเจ้าช่วยเหลือแม่นล่ะวะ ผู้โทษนั่นผู้อยากแก้ไขคอยนี่เขาอีตรงอีอีต้นคอยดีนะคือแม่ไส้ใหม่แหละน้องไส้ใหม่แหละ ว่าคอยมีทางแก้ไขแล้วว่ะลูกคอยเจ็บเด้คอยบ่มีเงินไปโรงหมอคอยสิโทรหาว่าเขาต้องการช่วยเหลือว่ะ เราว่าเออเราว่าตกลงบ่สิท้ายบ่ฮู้ท้ายคอยว่า เราไปถาม
บัดนี้สมมุติว่า อันนี้สิขอถามสมมุติว่าผัวบ่เมื่อนำนี่เจ้าสิเมื่อบ่เมื่อผู้เดียวแล้วให้กันบัด
อ้าวเฮ็ดอะไรเล่ากับมือเมื่อ เฮ็ดอะไรเล่ากับมือเมื่อคนสิไม่เราอีกถ้าว่าแม่นเล่าน่ะถ้าว่าคอยผิดน่ะ
อ่า
ใหม่เรื่องใดเราบ่ได้เมื่อ
หมายเรื่องใดบัดเนี่ยเรา
เราสุ
เอ้าในเล่าอยากทิมคอยได้ไหมเรื่องเล่าอยากทิมเดี๋ยวนี้น่ะ
<laughs>
เอ้า
เออ
เราอยากทิมคือลุงมาซะบ่
เอ้าเจ้าบัดนี้บัดเจ้าบัดอืม บ่มีเอื้อยมีน้องเจ้าสิไปไผสิมาเว้านำเจ้า
เอ้าในบ้านเขาโทรมาเขาไม่ได้อยากได้บ่เงินไหมนะบ่ผิดซะบ่ละเอาคอยคือเอาลุงมานี่
นั้นถ้าเจ้าแต่ว่าถ้าเจ้ามีใบฮีตคองข้างแน่แล้วบ่
มีสมนุคอกสมนุครัวมีหมด
ได้เว้ากันเรียบร้อยแล้ว
นะบ่าวคอยไผเลยถามสุกอยหรือถามคอยอยู่บ้านผู้
ถามมันบ่พุ่นเอ้ยน้องแล้วเจ้า
เจ้ากับผัวนี่ล่ะ
บ่มีบ่มีถ้าว่าคอยตายไปก็มีแต่พวกคอยโทษนี่
เนาะ เฮ็ดได้จังใหม่ได้บ่มีอันใบยั่งยืนในเมื่อถ้าเจ้าเอากันนะ
อืม
คอยสิไม่แต่คอยกับเล่านี่โลดประกันชีวิตกันโลดถ้าผู้ใดผิดนี่สมมติว่านะ
มันต้องมีใบหลักฐานว่าเจ้าเป็นคู่ผัวเมียกันข้างแน่ได้จังใหม่กันได้
ก็บ่มีอะไรแนวยังบ่ทันกินดองเนาะก็คอยยังไม่เอาคาดองนั่นเดี๋ยวนี้นะคอยยังไม่คาดองนั่นเดี๋ยวนี้นะคอ
ฮ่า
เอาเลยคอกันนะบ่จังว่าจังไม่เอาคาดอง
เออ
บ่ยังบ่ทันได้คอ
ฮะ
เว้าง่ายๆเจ้ากับผัวอยู่กันแบบผู้บ่าวผู้สาวซื่อๆเดี๋ยวนี้
ฮะ เออ
แม่นอยู่กันกับแบบผู้บ่าวผู้สาวซื่อๆนึงมาแล้วคอยมีผัวแม่นบ่เราฮู้อยู่ว่าคอยนั้นเป็นอะไรสันดานของคอยนั้นเป็นอะไรสุดๆบ่แม่นว่าเว้าแบบบ่มีน่าเกลียดกับสิเจ้านะ
ฮะ
เราก็ฮู้อยู่สันดานของข่อยเป็นแนวใดประวัติของข่อยเป็นแนวใดว่าข่อยดีหรือข่อยชั่วข่อยทุกข์หรือข่อยยากเล่านะครั้งแรกๆข่อยบ่ได้มักเราได้นี่
อย่าเว้าว่านั้น
อย่าเว้ากันพวมอยากให้อย่าไปเว้ากันมาซะ
เออพอบอกข่อยเว้าด้วยความอันนั้นบ่เชื่อก็ถามเล่าคัน
ในในแรกๆบ่
ข่อยบ่ได้มักเล่าแรกๆนะเล่าหัก้ไปปั้มข่อยก่อนนี่ข่อยจังไล่ไปนำเล่านี่นะ
โอ อ๋อแรกๆนะบ่ได้เกิดความฮักแต่ว่าพอมาอยู่กันละมักบาดน่ะ
บ่ แม่นเดี๋ยวนี้นะมัก
อ๋อ
หักเล่านะบ่มักข่อยเลยนะ
เดี๋ยวนี้นะเจ้าฮู้ได้จังได๋ว่าลาวบ่มักลาว
<laughs> เราจะฮู้ว่าเราบ่มัก
เอ้าก็พาเมื่อบานข่อยก็บ่เมื่อเนาะ
ลาวก็มีเหตุผลของลาวหั้นแหล้ว
ย่านนะเว่าง่ายๆว่า เมื่อพุ่นย่านบ่มีหม่องทำมาหากินเฮ็ดถอกเฮ็ดทาน
อ้าวบ่มีกะคันอยู่นี่ก็บ่มีคือกันละไผเรามีบ่คันเรามีเฮือนมีซ่านน่ะมาให้เขาเว้าข่อยคือเก่านะข่อยสิอยู่
เอ
คันเรามีความสามารถ
อ เว้าง่ายๆว่าอยู่แต่บ่ให้เว้ากัน
อืม
ให้ดูแลเจ้าได้
อืม
อืมให้ดูแลข่อยได้พ่อแม่มันเว้ากะคันสิ่งที่ถูกสิ่งที่ข่อยผิดแล้วข่อย บ่ว่าหยังคันสิ่งที่ข่อยบ่ผิดคือมื้อเช้านี่อยู่ๆก็มาด่าอยู่ๆก็มาปล่อย อยู่ๆก็มาไล่หนีบ่มักนิสัยนิสัยแนวใดข่อยบ่ได้เฮ็ดผิดเด้
อืม
ผัดว่าอยู่ก็อยู่เฮือนไผเฮือนมันอันนี้ก็เฮือนลูกสาวเรานี่
อืม
อันนั้นผู้เฮือนเราข่อยก็อยู่เฮือนลูกสาวแล้วนี่เจ้าของเฮือนนี่บ่ได้เว้าจักคำดอกบ่ได้ได้ยินดอกว่าเจ้าของเฮือนเว้าคำหนึ่งก็บ่ได้ได้ยินมีแต่แม่เราได้ยิน
อืม
คำแต่แม่เราได้ไล่หนีนี่เจ้าของเฮือนบ่ได้ไล่หนีสุข่อยได้เรามาคือ
เอ้าแม่กับลูกเพิ่นเนาะเพิ่น
เพิ่นก็
แม่น
รู้จักกันนะเพิ่น
สื่อสารกันแล้ว
หักเออหักแม่นแม่นแม่นของเจ้าเขาไล่นี่ก็แม่นแม่นว่าผิดเขาไล่หนีหั่นนะ
สื่อสารกันนะ อืม
หักเจ้าของเฮือนนี่บ่ได้ไล่มีแต่แม่เราไล่
อืมเพิ่นเคยเจ้าขายให้ชุมเจ้าอยู่บ่เฮือน
บ่
อืม
ผู้มีแต่เฮือนหลังนั่นแหละเฮือนน้องสาวเราเลยหักเสียนะได้ สามสี่แสนบาทผุนจะมีเงินซะบ่
<laughs>
เทิงดินเทิงอันนั้น
อืม อืมเนาะ
อืมมันไล่นี่ด้วยบ่มักในใจซื่อ
มักในสายกันว่าเฮ็ดผิด
บ่แบบเว้าง่ายๆว่าชุมเจ้าเว้าเว้ามีหยังเนี่ยบ่ค่อยเว้าค่อยจามีแต่ใช้อารมณ์
แล้วพวก แม่นๆ
เพิ่นบางเทื่อ
สายอารมณ์กับบ่บ่ถึงขั้นว่าตีกันได้อาย
<laughs> แต่ว่าแล้ว
สายอารมณ์แบบดังซื่อ
แล้วผัวเจ้านี่มีความคิดเห็นแนวใดซะแม่ลาวมาไล่เมียตัวเองนี่
บ่ได้เว้าแนวใดมีแต่เซยเออคอยนี้เดี๋ยวนี้แหละนี่เดี๋ยวนี้แหละ
เราเป็นคนบ่มักปากได้ไอ้เถิน
อืม
เราเป็นคนที่บ่ค่อยเว้า
ก็ ก็แม่นอยู่มัน
เพิ่น
หักบ่ค่อยเว้าก็ต้องคิดแน่เราใหญ่กว่าคอยได้อายุก็ได้
ก็
อืม
อย่างหนึ่งก็ในคันคิดไปในมุมมองของอัน คู่ผัวเมียเนาะผู้ชายนี่มันต้องเป็นผู้ดูแลผู้หญิงสมมุติ สมมุติแม่มาด่าเราก็ต้องปกป้องเอาถ้าเมียเราบ่ผิดถ้าเมียเราผิดนี่ก็
อืม อันนี้คือเราบ่อยาก
อีกแบบหนึ่ง
อันนี้เฮาก็บ่ฮู้จักว่าไผผิดไผถูก
เมื่อ
อันนั้นล่ะจะว่าบ่ฮู้ว่าไผผิด
แล้วแหละ
จังไหนสอบถามเราอีก
ไผถูกเดี๋ยวนี้นะ
เนาะ
อา
สอบถามเราอีกจังหน่อยนี่ค่อยสิไปนอนเล่นโทรศัพท์ปู่อยู่ปู่ เฮ้ยจะเจ้าสอบถามยันว่าสิคอยตีกันนั่งนำกันนี่นี่ถามค่อยก่อน
<laughs> บ่แล้วข้อยสิเอามานั่งคู่กันให้เจ้าอารมณ์เย็นซะก่อน
น่ะ
มันจั่งรู้จักว่าไผผิดไผถูก
เนาะ
คอยนี่อธิบายออกมาแล้ว ว่าสิเจ้าฮู้แล้วแม่นละว่าว่าสิ่งใดที่คอยบ่มักเล่านะสิ่งใดที่เราบ่มักคอยคอยผิดหรือ
ให้กันย้อนว่าเจ้าอยากบอกให้ข้อยซื่อๆ
แม่นแล้วก็เรื่องเล่ากันลามไปเลย
มันเรื่องซำนี้มันสิไปให้กันเนาะ
ให้กันเฮ็ดหยัง
ให้กันเห็นค่อยให้ค่อยให้นะค่อยให้เล่านะบ่เมื่อน้ำค่อย
คือซุมข้อยน่ะเว้าง่ายๆซะคำบ่มีไผโทรใส่แล้วคำบ่มีไผอันอันนั้นนี่บ่ขอความช่วยเหลือเข้ามาซุมข้อยก็บ่ได้เข้ามาได้
แม่นแม่น
อันบ่ได้อันนั้น
ค่อยบ่ได้โทษสิเจ้า
เพราะแต่เก่ามื้อหน้าเห็นบ่ซะซุมข้อยเข้ามาเนาะ
แม่น
แม่น
หักค่อยบ่ได้โทษเจ้าเลยบ่ได้โทษคนโทรหา ค่อยก็เต็มใจ เล่าก็สิช่วยเหลือสุค่อยอีกเห็นอีต้นเด็กน้อยนะบ่ได้อยากช่วยเหลือค่อยนะอยากช่วยเหลือลูกค่อยนะช่วงนั้นน่ะค่อยจัง ให้มาทายหั่นนะเพราะว่าอีต้นลูก กันว่าทุกอย่างก็มีแต่ซองคนนี่พอหากินได้สุค่อยก็บ่ปานนั้นดอก
และมีหยังก็ว่าอยากให้ข้อยเว้าข้อยจากันคือข้อยเว้าวานเนี่ย อ่า
แม่น ฮักฮักกะ
และ แล้วเราได้บอกเหตุผลบ่ผัวเจ้านะว่า บ่อยากให้บอกให้ข้อยนั้นด้วยเหตุผลใดนะ
แม่นเล่านะ บ่ให้บอกคันว่ายังเมื่อกะให้เมื่อโลด
เหตุผลใดเราจังบ่ให้บอกย้านแต่ข้อยรู้จักบ่หรือเราเราย้านแต่ข้อยถ่ายบ่หรือว่าจั่งใด
บ่จัก ยันท้ายหรือว่ายันฮู้จักกับบ่จักสิเจ้าถามเราเอง เราบ่ได้เว้าแนวใดมีแต่เราเว้าบ่ให้บอกเจ้าสิไปเกี่ยวหยังกับเขาเราว่ะเกี่ยวกับพ่อกับเจ้านี่เราว่าเจ้าผิดเจ้าเว้านะเจ้าเว้าออกมานะเจ้าผิดนะ
เว้าง่ายๆว่าเรา
มีแต่ผิดอย่างเดียวหั่นนะอ้ายมีแต่ผิดพวกเขาว่าผิดอย่างเดียวนะบอกสิเจ้านะ
เว้าง่ายๆว่าเราอยากให้คุยกันแต่ในภายในครอบครัวก่อนให้มันใจเย็นก่อนแล้วจั่งโทรพร้อมให้กันนี่เราบ่อยากให้โทรให้เราเข้ามา
แม่น
อ่าเราอาจจะคิดแบบนี้แต่
บ่มื้อเช้านี่ยังบ่ทันได้ดังเลยดังไปดังสิเจ้าจอดรถจึกแล้วค่อยจังดังนะเขาบอกมื้อเช้านี่ค่อยค่อยซิมเอาซื่อ
บ่
คันเว้ากับเราลงมือแท้
บ่
ผัวขนาด
<laughs> อื
โอ้ย
ม ลงมือหยังอะนะ
โอ้ยคือมื้อนั้นข่อยอยากพันเล่าข่อยบ่ได้พันนี่น่ะ เล่านั่นดึงแกล้งข่อยตัวนี้นะสาปิ
โอ้
อืม
ยเจ้าบ่ได้ค่อยเว้า
ใช้ความรุนแรงแบบนี้แล้วแต่ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นจั่งมาบอกน่ะ
แสดงว่า
แม่น
ต้นสะปลายสาเหตุสาเหตุที่แม่ไล่หนีญ้อนถ้าเจ้าบ่ ค่อยเว้ากันนี่ก็บ่จักเนาะ
แม่นๆตัวนี้แหละ
แม่นแบบ เว้านั่นค่อยนะโลดังเล่านะให้เว้าค่อยๆบัดนี้ค่อยนะแม้ว่าสิเว้าพื้นกับหมู่กับครูบ่ได้เครียดบ่ได้ให้กับเสียงปากค่อยดังแบบนี้
อืม
แล้วเล่านี่บ่ให้เว้าดังบ่ให้คนอื่นได้ยินให้ซิมเอาคือผู้บ่าวผู้สาวลมกันนั่นนะ เว้าอีหยังก็ได้
<laughs>
หากค่อยนี่เสียนะได้ปากค่อยดังแบบนี้เนาะ จักสิฮัดแนวใดฮัดคอเดี๋ยวบ่ให้ดังหั่นนะ
อืม
<laughs>
คนหลังให้เนาะ
แม่นเพื่อรถเว้าในหูคอเนาะบางเทื่อจนเฮาบ่ได้ยิน
โอ้ มันก็อ่าเว้าอย่างหนึ่งก็มันแม่นความอ้ายเทิดแล้วเราก็บ่อยากให้คนอื่นรู้ในเวลาเราร้ายกันนะ
แม่น คันว่าผิดข่อยก็ยอมรับว่าผิด ฮัก
ร้ายร้ายกันนี่บ่มีไผดอกอยากให้ผู้อื่นรู้เนาะบ่เวียงต้องค่อยเว้ากันแม่นความลาวได้ข้อนั้นน่ะ
แม่น
แม่น ต้องคอยเว้าหากคอยเว้านั้นเราบ่ได้ว่าดอกว่า
จะ
เรื่องที่อันนั้นนะเดี๋ยวนี้คอยสนใจมีปัญหากับเรานี่นะคอยสนใจเดี๋ยวนี้นะ
ปัญหาหยังอีกบัด
ปัญหาที่ว่า
บ่เมื่อ
เล่านะเฮ็ดอิหยังก็ผิดบ่ว่าแต่ว่าคอยเว้าดัง คันว่าโทรหาสิเจ้าก็ผิดอีก สิ่งที่คอยผิดนะเฮ็ดได้ก็ผิดเอะอะโวยวายให้เมื่อคนเดียว
อ้าวอ้าวก็สิถามอีกเทื่อหนึ่งสาเหตุแล้วจังว่าอยากโทรหามื้อเช้า
ก็พ่อแม่ไล่นี่แหละไล่นี่ก็ไล่นี่มันซองนั้น แม่นะบ่แม่นว่าเว้าสาธุเว้าค่ะขออนุญาตนำสิเจ้า
อืม
เออไปไปน้ำมันน่ะข้าวข้างมันน่ะไปปะบ่ได้ฮีแคบคำน่ะว้าว
เว้าง่ายๆว่าเราบ่อยากให้ลูกเราไปนำเจ้า
จักและคอยกับบ่จัก หากพัวคอยนี่ถ้าว่าพัวคอยมักได้ซะ
ก็สิ ก็สิทำนองนั่นแหละจากที่ฟังนี่เนาะ
อา แม่นๆเราบ่อยากให้ลูกเราไปนำแบบว่า
ยันค่อยขาหรือว่าแนวใดค่อยหับประกันได้หมด หรือว่าแนวใด
จังว่านี่แหละมันย้านมันไกลความดูแลของพ่อของแม่บ่คือแนวใดแหล้วเราก็บ่รู้เนาะ
เอาคันดูแลคือทิมคือป้าซะคืออะไรนี้ซะ แล้วบ่มักคนอะไรค่อยเฮ็ดผิดเราแนวใดค่อยไปผิดบ้านผิดเมืองเราไปหาเสียหันเสียนี่บ่
และเจ้าได้ตอบโต้เพิ่นอยู่บ่แม่ย่ามาอันนั้นน่ะ
คำหนึ่งข่อยก็บ่ได้ตอบเมื่อเช้านี่นะ
ยังบ่ว่าเพิ่นที่ผ่านมาแต่เก่าหั้นนะ
แต่เก่านะ มีแต่มือนั่นแหละข่อยเทียงมือโตอัน
ตอบโต้บ่
นี่นี่อะไรอันนั้นก็สุข่อยผิดกันได้สุข่อยผัดไปเลย ว่าว่าอันเล่าน่ะสิมาขอเงินขอคำเออข่อยก็ว่าอะไรตามความจริงนะ เพราะว่าหลังจากว่าสิเจ้ามาช่วยเหลือสุข่อยนั้นเราขึ้นเฮือนนะปึ๊บสิเจ้าเอาเงินมาให้นั้น เราก็ขึ้นเฮือนปั๊บโหลดคันบอนลูกข่อยเจ็บไปโรงหมอลูกข่อยตายเราไปใกล้มาใกล้ในหนทางนี่คนกลางบ้านเต็มเฮือนนี่เราบ่ได้สนใจว่าเราถามว่าเป็นได้แน่ลูก ถามหมูถามกูว่าเฮ้ยสิเจ้าขึ้นนี่ยังนี่นี่เป็นยังลูกข่อยเป็นยังหลานข่อยเป็นยังเฮ้อ ฮู้ว่าสั่งข่อยนะ คันว่าข่อยเฮ็ดผิด หากเด็กน้อยมันฮู้ซะบ่ หลานได้ซะ เขาก็บ่ถามนะ คำหนึ่งเขาก็บ่เว้านะ ถ้าค่อยนะไม่ได้เว้าเราจะคำ คือค่อยนะค่อยให้เราค่อยบ่เว้านำเราเดี๋ยวนี้นะค่อยเครียดเดี๋ยวนี้นะค่อยเครียดเราเว้าค่อยนะหากค่อยบ่ได้เที่ยงเราดอก หากลูกเรานะค่อยบ่ได้ให้ได้ไอ้เอ้ยน้องนะค่อยเว้านำกันได้ค่อยได้ ค่อยเครียดผู้ใดคือว่าคนนั้น
อืมกับคนอื่นนี่เว้านำอยู่
กับคนอื่นเว้าคนอื่นเราลูกเรานะพี่น้องนะทางไอ้เถิดนะ หากกับเรานะค่อยบ่เว้านะเราเอาค่อยเนาะค่อยสิเว้าหยังกับเรา
อืมคันสมมุติเจ้าชวนเราเมื่อเราบ่เมื่อได้สาเหตุอะไร
คันเฮ็ดได้เราก็
เจ้าสิเมื่อบ่
บ่เมื่อเฮ็ดได้นี่เหตุผลที่เราบ่เมื่อน่ะเราว่าคอยบ่พังเรา เดี๋ยวนี้
เมื่อ บางเทื่อเมื่อพูดน่ะเมียแห้งสิหนักกว่าเก่าเว้า
คอยยอมเปลี่ยนแปลงหมดถ้าว่าเรา
นั่นน่ะ ฮะ
เราให้หรือว่าคอยสิเว้าว่าอยู่ๆว่าคอยบ่ได้ผิดคือคอยบ่ได้ผิดอยู่กับเรานี่นะ คันว่าอ้ายเอ้ยน้อง สมมุติว่านี่นะบ่มีคอยอยู่นะสมมุติว่ามีแต่น้าบ่าวน้าสาวคันว่าอยู่ๆในบ้านในบ้านของคอยนะอ้ายหรือว่าเอื้อยน้องของคอยมาแต่ใช้แต่ใช้คือคอยว่านะมีก็คือบ่มีเขาไปสรุปผู้พาย
มันเนื้อคู่กันน่ะลิถ้าเจ้าอยู่ไกลกันปานนี้แรกๆเฮ็ดได้จังพ้อกันได้
มากะโอ้ยแรกๆกะ
หึ
คอยอยู่นาเทิงเราอยู่บ้านสว่างนะ
พากันไปเฮ็ดหยังจังพ้อกัน
คอยอยู่ คอยอยู่นาเทิงเราอยู่บ้านสว่างแล้วไปหาตัดออกตัดอ้อยนะหักพ่อกันก็บ่ได้มักคือผู้บ่าวผู้สาวนี่พ่อกันมาหอดสองสามมื้อแล้วก็ปั้มเอาเลยนะคอยบ่รู้จักพี่สังบ่ได้คิดมักเราอีก
<laughs> โอ้ ยตาย
ไปไปเฮ็ด
ก็เถอะ
อย่าไปว่าคนนั่นเนาะ
อีท่าได้จังได้ปั้มกันเนาะต้องไปสองคนละวะจังได้ปั้ม
เออ เออ
บ่ได้ไปสองคน สองคนก็บ่ได้ไป ไปทางไผทางมันไปพ่อกันในโคกในป่านะสว่าแล้วคอยก็เลยว่า
เป็นไปได้น้อยมากที่ว่าไปพ้อกันในป่าต้องชวนกันไป
บ่บ่ได้ชวนกันไปคอยบ่ได้เต็มใจไปนำลาวคอยไปแต่ข่อยเนาะ
เออ
สมมุติว่าย่างในหนทางที่ไปหันไปนี้ค่อยไปแต่ข่อยเราก็ไปแต่ลาวไปพ้อกันกลางทางนะแล้วคอยบัดนี้นะก็เทินว่าบ่ได้อยากไม่ลาวช่วงนั้นน่ะ
อ่าอ่าอ่า
ก็เลยว่าโอ๊ยตัดสินใจว่า เอาเราซะสิไล่ไปนำลาวเราสิฆ่ากะยาเรานั่นนะ
อ่า
คมไม้น่ะ
บัดมาแล้วมาเป็นแบบนี้เลย
มาเป็นแบบนี้
ชวนเมืออยู่บ้านพุทธ
ส่วนมืออยู่บ้านคิดว่าเรามักคนละว่าเราจังปั๊มคนน่ะก็บอกเราสิปั๊มยัง ไม่เราอ่ะ
อ่าอ่าอ่าแม่นแม่นแม่น
เห็นบ่บ่
เฮ้ย เนาะบ่เพียง
ใจได้ก็กะ
ตกใจได้เป็นแบบนี้เนาะ นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของความจนบ่เวียงไงที่เฮ็ดให้ฮ้ายกันนะมันดูแลกันบ่ได้แล้วมันก็ ให้เกิด
ดูแลกูไม่ได้ก็เอากูไปคืนพ่อแม่กูเห็นบ่
อีหยังประมาณนี้แหละ
เออ
อันนี้นะสุขอยเอาคือผู้บ่าวผู้สาวมาอยู่นำกันซื่อๆแต่ว่าถึกความไหม้ก็คอยยังไหม้ที่เราปั๊มคอยแรกคอยบ่ได้มักเรานะ
<laughs> บ่ได้ไอ้
แล้วบัดนี้พัดว่าอยากทิ่ม
มันใหม่บ่ได้แล้วมันหึงแน่เนาะบ่แต่มื้อแต่
มันเหิงแล้ว
แมน
มิดเจ้าบ่ได้เว้า
มันเฮงมันเฮงก็เข้าใจ คิดว่าเรามักเราว่าเราจังปั๊มคอยนี่นะมันพิษสบอกคอยอยากถามแน่
อืม
เรามักแล้วว่าเราจังปั๊มอยู่ๆว่าคอยนั้น ไม่ได้หูจักอีหยังกับเราบ่ฮู้จักเราซ้ำนะ
อืม
ว่าหูจักผ่านมาบ่บ่
นะเนาะบ่เนาะเดี๋ยวไปถามผัวเราก่อนบาดนี้
อ่ะ แม่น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 เดี๋ยวค่อยไป
ให้เจ้าใจเย็นก่อนจะมานั่งนำกัน
โดยโดยโดย
นี่มันอารมณ์ยังร้อนอยู่
ฮะ
<laughs> โอ้ตายพี่น้องเอ้ยเนาะไปตามเบิ่งผัวเพิ่นก่อน
ฮะ ไป โดยโดยเอ้า ไปถามผัวเราใน
อารมณ์มานั่งก่อน
เป็นคลิปหน้าเด้อพี่น้องเนาะ